สวัสดีจ้า มาเด้อมาปลูกผักนำยายเด้อ เอาผักหอมป้อมลงไว้ก่อน ได้กินก็ได้กินบ่ได้กินก็จำเป็นละเอาลงละ ก็ได้เก็บพี่น้อง หิมะมาอีกก็ตายก็ปลูกใหม่ เพราะว่าในที่มาในมันร่วงลงมันเกิดบ่ล่ะเด้ ปลูกเอาแนวมันพร้อมหม้องนี้หั่น ปลูกเอาไว้เอาแนวมันนำ เด้อพี่น้องเด้อมาปลูกผักกับยายเด้อ หนาวก็หนาวพี่น้องเอ้ยเย็นก็เย็น สมซาได้ไปอั่นเฮ็ดงานปลูกไว้ก็ ให้กินข้าวอยู่ ถมไว้หลายๆเอาจัง หิมะมา ปลูก ปลูกผักพี่น้องปลูกผัก โรยผักไว้ โรยผักไว้พี่น้องโรยผักไว้ โรยผักไว้ โรยไว้เอาในมันพร้อมเด้อนี่ หม้องนี้หั่น จงเอาไว้แนวมัน หิมะอย่ามาเด้อ หิมะมาก็เสร็จแล้ว ก็ได้ปลูกใหม่อีกแหละ แล้วละแล้วละ <laughs> ปลูกโอ้ กอผมกอคน กอผมคนด้วยเดี๋ยวนี้ค่ะ โอ้ยเนาะ โอ้ย เอาในมันก่อนก่อน <laughs> กำเลย